พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู เรื่องของการเงินครับ ชาวลัคนาราศีธนูในภพกดุมภะตรงนี้นะครับ ไม่มีดาวนะ แต่ว่าได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูตรงนี้ ก็ส่งผลให้เรื่องของการเงินเนี่ย อาจจะได้ไม่มีเรื่องอะไรที่หวือหวาชัดเจนนักนะครับ รวมไปถึง อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่เสียหายนะครับซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์อาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะก็เป็นได้นะครับ ในภาพรวมเรื่องของการเงินก็ถือว่าไม่ได้เสียหายรุนแรงนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการงาน การงานในภพกัมมะตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า มีดาวราหูเล็งอยู่นะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูตรงนี้ด้วยนะ ส่งผลให้เรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังจะมีนะครับสภาวะที่มันไม่ได้แบบนิ่งหรือว่าสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะมีความวุ่นวายหรือว่า ปัญหาต่างๆที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้มาก่อนว่าจะมีก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในภาพรวมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ในส่วนของเรื่องของความรักนะครับ ในภพปัตตนินะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะ ภพปัตตนิเนี่ยไม่มีดาว แต่ว่า มีดาวเสาร์นะครับ ที่ตีโกนอยู่ตรงนี้ส่งผลให้เรื่องของความรักช่วงนี้ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยราบรื่นนักนะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจในการสื่อสารพูดคุยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูนะ ก็ต้องใช้สตินะครับ แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ สุดท้ายนะครับ เรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภในภพลาภะตรงนี้นะครับ ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เต็มๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็บอกเลยว่าโดยมากแล้วนะ มักจะได้ลาภมาจากการต่อสู้นะ บุกบุกบั่นฝ่าฟันจึงจะสำเร็จนะครับ อ่า สุดท้ายก่อนจะจากไปก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขกายสบายใจแล้วก็โชคดีในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ